การลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เอกสาร PDF ด้วย Digital ID เปิดไฟล์เอกสาร PDF ที่ต้องการบนโปรแกรม Adobe Acrobat ไปที่เมนู Tools คลิกเลือกไอคอน Certificate จะปรากฏเมนู Certificates ขึ้นมา คลิกที่ Digitally Sign แล้วกำหนดตำแหน่งที่ต้องการวาง Signature ระบบแจ้งให้กำหนดตำแหน่งที่ต้องการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์บนเอกสาร คลิกที่ปุ่มโอเค คลิกที่ใดก็ได้ในเอกสารนั้นแล้วลากเพื่อวาดตำแหน่งที่ต้องการ เมื่อกำหนดตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว จะแสดงหน้าต่าง Sign with a Digital ID คลิกปุ่ม Continue ให้คลิกที่ปุ่ม Create คลิกปุ่ม Draw เพื่อสร้างรูปแบบการแสดงผล วาดลายเซ็นที่ต้องการ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Apply เรียบร้อยแล้วคลิกปุ่ม Save สามารถใช้ลายเซ็นที่เป็นไฟล์รูปภาพนำมาใช้งานได้ โดยคลิกที่ปุ่ม Image แล้วคลิก Browse สามารถล็อกไฟล์เอกสารไม่ให้มีการลงลายมือชื่อ Electronic Sign บนเอกสารต่อได้ โดยคลิกในส่วน Lock Document After Signing เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Sign สำหรับครั้งแรกระบบจะแจ้งให้ยืนยันการเชื่อมต่อระบบประทับตราเวลา Time Stamp Server ให้คลิกปุ่ม Allow ระบบจะให้บันทึกไฟล์เอกสาร PDF ใหม่ เมื่อบันทึกไฟล์ใหม่เรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ Digital ID โดยคลิกที่ปุ่ม Signature Panel กรณีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เอกสารบน Adobe Acrobat ด้วย Digital ID ของผู้ใช้เรียบร้อย จะแสดงแถบพร้อมไอคอนสีเขียว มีวิดีโอขั้นตอนการตรวจสอบสถานะใบรับรองให้ติดตามต่อด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ